ตอนนี้ก็ คัดแยกพ่อแม่พันธุ์นะครับ เตรียมที่จะ ลองผสมนะครับ ให้เป็นสี เหลืองนะครับ สีส้ม สีทอง สีโรสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ได้พ่อพันธุ์เป็น ไอ้ทองเทาเรานะครับ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็จะมีสีส้ม เข้มเป็นหลักนะครับ แล้วก็ ตัวเมียนะครับ เราก็ได้ลูกที่เป็นสี กาบอ้อยอ่อนๆนะครับ นะครับ ก็จะลองมาผสมกันดูนะครับ เพื่อให้ออกเป็น ไก่ต่อหูขาวสีแปลกๆนะครับ สีทอง สีเหลือง สีส้ม ก็ให้ออกโทนประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวเมียตัวนี้ก็ อายุหกเดือนแล้วนะครับ ก็เริ่ม ติดตัวผู้นะครับ เริ่มตามตัวผู้ เวลาตัวผู้เขา เริ่มมาป้อ เริ่มมาจีบนะครับ เนี่ยเขาก็จะตามติดตัวผู้ ไปไหนไปหากิน ไปในสวนเนี่ยเขาก็จะตามตัวผู้ตลอดนะครับ ตอนนี้ก็เลยจับ แยกมาไว้นะครับ เพื่อ ให้ได้สายพันธุ์ที่ ออกสีตามที่ต้องการนะครับ อีกสักประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับ เข้าใจว่าก็น่าจะเริ่มก๊อกๆได้แล้วนะครับ สำหรับแม่ไก่ตัวนี้นะครับ